ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่ๆน้องๆไอ้ก็ไอ้เซผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูตีกูตังตะมอตังเซ็งค่ะอ๋อ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ในตอนในคณะเตอ่อนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาอีกนึงว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะในวันมื้อในก็เฮาค่ะได้เลยหันข่าวเงาตั้งนำตั้งหลายค่ะเนาะ ข่าวเงาอันลีมองใจลงแต่ก็เจ้าคูว่าวุนมีเข้าสวนหมากหักคำพ้องอายุเจ้ามีหกสิบสามปีว่าต่อสามสิบสามว่าว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ ไล่หัวใหญ่หัวย่ำมันกำมาขาว Hsai Mork Hom เตเอามาเปิ้นเผาลานในปันพี่น้องค่ะในตอนรายการเสียงข่าวโตเมืองไหนค่ะเนาะค่ะในตอนในเตก็อ่อนตั้งสู้เท่าค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในค่ะในก็เลยเป็นแผ่นลินไว้ค่ะเนาะแผ่นลินไว้อิงสันตีในเมืองใต้ในค่ะว่าแน่ ออค่ะในก็มือว่าในค่ะเนาะวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ เลยเป็นแผ่นดินไหวค่ะเนาะข้าวยาม สิบสองโมงสามสิบหกค่ะแผ่นดินไหวอิงสันแห้งสั่นไหวมั่นค่ะเตมีอยู่ สี่จุดเจ็ด ลิตรตั้งลึกลงใต้ดินสิบกิโลเมตรฝ่ายจึงห้องวันตกเว้งหลงตนดีจึงได้ปอดจ้านในห้องการฝ่ายฟิงฟ้าราศี ของสีซึกมานปืนผาไว้ว่าในค่ะออ อองที่แผ่นลินไว้เตเป็นในเกกลางเว้งหลงตนดีแล เว้งหยองหวยสีย้อนแห้งสั่นไหวอำป้อแห้งแลลองลู่ซุ่มตายหมาแต่ก็อำมีในออ ค่ะลูกดีในเสกำในเฮาค่ะมาถ่อมด้วยแทงตอนนึงค่ะเนาะ อ๋อค่ะ มาด้วยเงาลายตีตังปอดเมืองช้างอีกนึงว่าไหนค่ะอ๋อ ในก็อยู่ที่ปริมาณค่ะยายื้อลูกตายสามก้อในอ๋อปริมาณอันเอาห่มลมเย่เงินตีเมืองช้างยายื้อ ตายสามก่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ด เดือนเก้าลองสามค่ำปีใต้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านีข้าวยามกลางวันนั้นปริมาณสามก่ออันเอาห่มลมปันเย่เงินไปมักมีมานเมียนมาอีโคโนมิกแบงก์ ตีป้อกลางเว้ง เว้งตีเต่ง เมืองช้างนั่นย่ายื้อตายฝ่ายนาเย่เงินในออ ก้นเมืองเว้งที่เต่งก็นึงลาเนตีสึกข่าวว่าปริมาณสามก่ออันเอาห่มลมปันเย่เงินไปมักมีเมืองมาใน เมื่อว่ายามกลางวันมสิบเอ็ดโมงครึ่งนั่น มีคนยิบกองกลางสี่ก็ขี่รถเคิงมาฝ่ายนายเย่เงินเสปึดยื้อคาแหมตายว่าจังหนังไหน ภายปืนเผาซึ่งมานแต่ออกข่าวว่าจุ่มแกดแขก้นเมือง ซี ดี เอฟ มางวยยื้อแลฝ่ายห่มลมจังเลยตกซุ่มกว่าฝ่ายห่มลมจังเลยตกซุ่มกว่าสามก่อเครื่องยิบกองกลางอันฝ่ายห่มลมสามก่อยิบไว้นั่นแหละ เงินอันมีในเยเงินนั่นก็ ป้ากว่าจ้อมในค่ะอ๋อ ค่ะในก็เป็นเงาลายที่ตั้งปอดเมืองช้างในค่ะนะ ลูกดีเมืองช้างเสกำในเฮาค่ะเด็กกว่าด้วยตั้งปอดเมืองอัฟกานิสถานอีกนึงค่ะนะที่เมืองในก็ก้นวันก้นเมืองค่ะเนาะอ่อนกันไปออกนอกวันนอกเมืองอยู่คือๆใหญ่ๆเนี่ยค่ะเมื่อเหลียวก็เส้นสายไม้มันในมีจำ หนึ่งแสน ยาวในออ ก้นเมืองอัฟกานิสถานค่ะไปออกเมืองมีหมอก แปดหมื่นแปด เฮงปลายวายเสตาลิบันยึดวานยึดเมืองในออโตนับก้นเมือง อัฟกันค่ะ อันอำไข่อยู่ฝ่ายใต้ การโอเปิงพ้องงำจุ้มตาลีบาน มีหนำจำถึงแสนเยาเสตายังตึงมีก้นเมืองอ่ำย้อมเทียงหมอก หนึ่งหมื่น ก่อค่ะตึกไปไว้ตีวางเฮอหมินตาเตสืบปลายเทียงวันไหนค่ะอ๋อ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ด เลือนเก้าลองสี่คำปีได้ซอยหนึ่งปากสิบห้านี้ในสื่อข่าว วี โอ เอ ออกในไว้ว่าจอมหนังคอตกลงจุ่มตาลิบานแลดับซึกอเมริกันมีไว้นั่นซึกอเมริกันเตอยู่ในเมืองอัฟกานิสถานไลข้าวตั้งอำถึงหนึ่งวงเย้าเส ในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นวันลื่นสุดเย้าแลเฮ็ดให้การต่อต่างก้นปลายเพของเฮอมินตับซึกอเมริกัน เลยมินขึ้นลงอยู่ข้าวตั้งเศร้าสี่จงมงอ่ำกึดอ่ำลือว่าไหนออ ในข้าวตั้งเศร้าสี่จงมงป่นมาในตับซึกอเมริกันลาดว่าเลยต่อต่างก้นเมือง อัฟกันอันไข่ปลายออกกว่านอกเมืองเย้าโต แทง หนึ่งหมื่นเก้า เฮงก้อแล ย่ามเหลียวค่ะมีก้นเมืองอันไปไว้ที่ว่างเฮอมินเว้งลงกาโปตาได้ปลายออกนอกเมืองเทียงเตมีอยู่หมอก หนึ่งหมื่น ก่อในออ เดี๋ยวจะเมื่อวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาจุ่มตาลิบานยึดไล เมืองอัฟกานิสถาน โฮมป้าเว้งลงกาโปเย้าเส ก้นเมืองกำพองโกจุ่มตาลิบานเต็กเต็งเป้กินนางยิ่งแลลูกอ่อนเหมือนเมื่อกาก่อนป่นมาอันจุ่มตาลิบานยามอุบวานอุบเมืองเมืองอัฟกานิสถาน เมื่อพ้องในปีหนึ่งเหงเก้าปากเก้าสิบหกถึงปีสองเหงหนึ่งนั่นแลจังเลยแทบตัดอ่อนกันไปออกนอกเมืองในค่ะอ๋อ เฮอมินต่อต่างก้นปลายเพออกนอกเมืองในอเมริกันลาดว่าตั้งหมดเลยต่อต่างเก้าสิบสายการมินยาว ป้อมาพัดเพ่งในข้าวทาง สามสิบเก้า มินิ เตมีเฮอหมินขึ้นหนึ่งลำ ปั่นปุดกันขึ้นขึ้นลงลงอยู่เฮ็ดไหน ยี่สิบสี่ชั่วโมงโตนับก้นปลายเพมีกว่า แปดหมื่นแปด เหงก็ยาวว่าไหนคะอ๋อ ผู้คานปากตับซึกอเมริกันลาดว่าย่ำเหลียวซึกอเมริกันอันเอาห่มลมว่างเฮอมินเว้งลงกาโปมีอยู่หมอกห้าเหงสี่ปากปลายก้วยกาไว้เสวันที่สามสิบเอ็ดเลือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดในยาวแต่ ตับซึกอเมริกันอ่ำมีปนพรตาเอาห่มลมว่างเฮอมินในเย้าในออ แทงฝ่ายหนึ่งตั้งหนึ่งกอจุ่มตาลีปานปันฟางก้นเมือง อย่าให้ไลกว่าตี วางเฮอมินตีเว้งลงกาปูและให้กูเมืองเมืองโฮมป้าตั้งอเมริกันกึดยึดปันแห้งลงต่อต่างก้นปลายเพออกนอกเมืองย้อนก้นจุ่ม ย้อนเปว่าก้นเจอนั่นมีน้ำกัดอันโหลใจตื้อตั้งน้ำในค่ะว่า อ๋อค่ะข้อมูลในเลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ในค่ะนะ เพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยเนาะเงารายการวานการเมืองไหนก็ หลายๆตีก็ซุกๆซักๆค่ะนะ เมื่อเจ้าเนาะเฮาค่ะก็มาด้วยเมื่อเจ้าหาเมื่อว่าในตั้งกนเมืองฮ่องกงค่ะเนาะก็อ่อนกันไปออกนอกวันนอกเมืองไหนค่ะนะ ค่ะ เงาลายเมืองโฮมตุ่มเฮาค่ะแต่ก็ได้เป็นหือจังหือจังหามาเที่ยงไหนก็เฮาค่ะสืบไปด้วยกว่าเที่ยงค่ะนะ เดข้าใจเอามาเปิ้นเผาลาในปันพี่น้องค่ะในตอนรายการเงาลายเมืองห่มตุ่มในค่ะนะกูวันกูวันค่ะในตอนปอดกลางในเนี่ยก็คัดใจเอามาอมรัดแค่ในปันพี่น้องเฮาในค่ะเนาะก็เปิ้ว่า เงาลายเมืองห่มตุ่มในก็มันก็ลำลองค่ะนะตอนตาเฮาหาก้นเมืองนั่นค่ะเนาะว่าเขาออกปักเปิงอีหยังมาเขาออกปอลสีสังสิงมาปยอก็เขาได้เฮ็ดสร้างอีสังสิงจึงหือและจังได๋นั้นขนาดเนาะนางหือเตฮู้เงาลายคือตันกูมือวันนั้นก็แค่ดอพี่น้องค่ะจอยเต็กไว้ Subscribe ใส่กำค่ะนะบ่มีรองหลังลายสองเสียงจึงหือก็เตมาเปิ้นผ่าปันให้พี่น้องค่ะเลยรับฮู้คือตันกูมือวันอยู่วันไหนอ๋อยินจมกูก็ค่ะย้อนให้อยู่ลีกินหวานและรอดเพกันใส่กำค่ะเนาะเหมือนทรงค่ะ